อบนี้ขออนุญาตให้น้องหยิ่นเริ่มก่อน
ได้ครับ
มาครับ จะเริ่มแล้วนะอันนี้เป็นตัวอย่าง คำว่าแม่ครับมา
โอเคครับแม่น้ำครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
แม่โขง
ตอกแม่โขงได้เป็นแม่น้ำที่เป็นแม่โขงแม่โขงได้
แล้วแม่พูดแล้ว
ติ๊ก
แม่จ๋าเลย
นี่ได้ไหม
ได้ อ่ะคุณเลย
แม่สาย
แม่สายได้โอ้ยคุณสุดยอดมาก
แม่สอด
แม่สอดนะ
แม่พระ
แม่พระคุณพระ
แม่ฮ่องสอน
ตอบคุณติ๊ก
แม่ฮ่องสอน
แม่ห้องสอน
แม่มด
แม่มดได้
แม่ซื้อ
แม่ซื้ออะไรคุณหวัน
แม่ค้า
แม่ค้าได้
แม่
แม่ที่ไม่ใช่ผมอะ
แม่หมู
อะไรนะหมูแม่หมู
ใช่เหรอ
หน้าตาคุณดูเมืองเหมือนกันนะ
แม่ไก่นะ
แม่หมูมา
แม่ไม่จบ
แม่อะไรนะอยู่เชียงใหม่อะ
แม่ไปแล้วป่ะ แม่ทำอะไร
แม่กำไร แม่กำไรข้างทองเนี่ย
ชื่อร้านอาหาร
แม่อายสะอื้น
แม่กลอง
อ่ะ
แม่มณี
ประมาณนี้ผมจะบอกเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งว่าทีมงานบอกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่สอนให้พวกคุณลองเล่น